อะใครเปิดวันนี้ม่วมงาปบค่ะท่ไลูมค่ะใช่ไหมคะขอโทษค่ะ้สวัสดีก็วันนี้ก็มาร่วมงานนะคะ บบอนบลู bon นะคะ oh. ของท่านหญิงสีวณวลีค่ะ mm hmm. ก็มีเปิดตัวคอลเลคชั่นพิเศษด้วยนะคะ mm hmm. ท่านหญิงก็ได้ออกแบบชุดชนายกับแบรนด์วาโกด้วยแล้ววันนี้ก็มาประกาศข่าวดีให้กับทุกคนรู้กันว่าด้วยพระมหากรุณาธิคุณของท่านหญิงเนี่ยท่านก็ได้พระราชทานรถที่สามารถออกไปตรวจให้กับประชาชน mm hmm. ทั่วประเทศตรวจหามะเร็งเต้านมอะไรเง mm ี hmm. ้ยค่ะก็ถือว่าเป็นวันที่มาบอกข่าวดีกับทุกคนได้ทราบกันค่ะ มีการแชร์เรื่องราวขาองตัวเองด้วยเป็นไงบ้างคะอ๋อก็ก็ผ่านไปแล้ว <g iggle> ก็ผ่านไปแล้วค่ะก็มันมันอยู่ในจุดที่ว่าอ,พ,อพร้อมที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก่อนหน้านี้ก็มีการจริงๆเรื่องเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นประมาณกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว <g iggle> อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็พรอยเองก็พอเชิญกัดมันมาตลอดตลอดทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้บอกใครไม่ได้ พูดกับใครมากนอกจากเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทนี่คือรู้ตอนที่ผ่าตัดเสร็จแล้วด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ mm hmm. ก็ทุกคนก็แบบเหมือนเป็นห่วงแล้วก็แบบว่าทาไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยใช่เหมือนพลอยก็แบบเก็บไว้คนเดียวจนหลายคนก็ไม่ทราบนะคะจนพลอยรู้สึกว่าณนะวันนี้เนี่ยพลอยพร้อมที่จะเป็นกระบอกเสียงกับทุกคนแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบต้องต้องไปเกรงกลัวมันหรือว่าไม่ใช่เรื่องที่มันต้องเราแบบเออเขาเรียวกว่าอะไรอะแบบแบบ ไอ้ที่ต้องไปตรวจหาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคนหันมาใส่ใจสุขภาพตรงนี้ด้วยเพราะมันสําคัญมากกับการตรวจสุขภาพต้องตรวจสุขภาพทุกๆปีค่ะย้อนกลับไปสั้นๆไปหน่อยเรารู้ได้ไงว่าเราต้องไปตรวจเลรู้สึกว่ามันมีสัญญาณจริงๆแล้วมันเป็นความความที่ว่าพลอยลอยตรวจนะคะัค้งแรกเนี่ยคือที่เจอเนี่ยก็คือเป็นก้อนเนื้อเป็นก้อนเนื้อแล้วพลอยเองก็ หมอบอกว่ายังไม่เป็นอะไรแต่ต้อง follow up นะแล้วด้วยความที่พลอยเองก็ผิดที่พลอยนี่แหละพลอยชะล่าใจเพราะพลอยเป็นคนกลัวเข็มเจาะเลือดมากๆกลัวแบบขึ้นสมองอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าเราเออกกำลังกายอยู่แล้วเราเป็นคนแข็งแรงสุขภาพเราดีเราไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกอะไรเงี้ยค่ะก็จนปล่อยให้มันผ่านไปจนปีครึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ไปตรวจอีกทีก็ผลมันออกมาว่าเนื้อเนี่นยมีการเจริญเติบโตเป็นเป็นเชฟของเป็นเชฟมันจะแบบเป็น รูปร่างมันเป็นชัดเจนว่าเป็นมะเร็งก็ผลเลือดด้วยระดับก็คือ4 4B 4, 4อะไรก,กว่านี่แหละเป็นศัพท์ทางแพทย์พอลก็แบบตอนนั้นเพื่อนก็ช็อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนโรงพยาบาลอะไรย่างเงี้ยค่ะเพื่อนจะแนะนําให้ไปที่บารุรราชก็เปลี่ยนไปที่นู่นแล้วก็มีการพูดคุยกับหมออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่าตัดผ่าตัดออตอนนั้นมันเจอสองข้างนะคะก็ข้างหนึ่งก็ ไม่ชัดเจนก็คืออะไรก็ต้องเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจพอตรวจออกมาก็เป็นแค่หินปูนแต่ทีนี้ข้างซ้ายมันค่อนข้างชัดเจนมากๆแล้วก็ได้รับการผ่าตาดัดค่ะหลังจากนั้นก็ผ่าตาดัดผ่าตัดเสร็จก็มีการเอาชิ้นเนื้อไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าแผบอะไรต่อมันก็ตอนแรกเราก็คิดว่าก็น่าจะจบแล้วเนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบพอนัดหมอทีคุณหมอก็แบบบอกเราว่าแบบมันยังไม่จบนะอะไรอย่างเงี้ยมันมีมีต่อเพราะว่ามะเร็งที่พอยเป็นนี่คือเป็น เปเชอรท้าย <Special> mm hmm. เป็นมะเร็งสองสายพันธุ mm ์ hmm. คือเป็นมะเร็งเต้านมเป็นและต่อมน้าเหลืองคือเต้านมคือด็กเตแล้วก็ลบูราคือต่อมน้าเหลืองพลอยก็เลยแบบเหมือนแบบช็อกอีกรอบเพราะว่าพลอยบอกแล้วแล้วมันคือสเตจไหนคะหมอก,ก็บอกว่าเป็นสเตจสองแต่ทีเนี้ยพลอยก็ถามว่าแล้วพลอยจะรู้ได้ไงว่ามันจะ,ม,นจะมันจะลามไปมากกว่านี้ mm hmm. เขาก็บอกว่าจะรู้ตอนผ่ากัน ตอนนั้นก็คือใจใจแป้าและเพราะว่ววมันก็ไม่อยากให้ลามไปเอาวยวายอย่างอื่นแต่ว่าด้วยความโชคดีมันก็จบจบแค่นั้นนะคะมันก็จบจบ,จบแค่ที่เดชสองจบที่ตอมน้ําเหลืองแล้วก็หลังจากนั้นก็ฉายแสงร,ร,รักษาทันยาอะไรเงรี้ยค่ะตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่ว่าเพิ่งไปตรวจเพดสแกนมาอะไรเงรี้ยมากไม็ไม่เจอแล้วแต่ว่ายังยังต้องมอนิเตอร์ยังต้องตรวจยังต้องทานยาของคุณหมอเนี่ยไปอีกสักสาปีตอนนี้เข้าสู่ปีที่สองแล้วกัะการกินยา คนกระทบ่าางจริงๆแล้วนะตอนนั้นนะตอนปีที่แล้วถึงต้นตั้งแต่ต้นปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้มันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดร้ายสำหรับพลอยมากอะค่ะด้วยความที่ว่าพลอยเจอหลายเรื่องที่แบบมันทั้งกระทบแบบทั้งเรื่องสุขภาพกระทบทั้งเรื่องสุขภาพทางจิตใจด้วยมันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างยากลบบําบากสำหรับเราอะไรเงี้ยแล้วก็ผลกระทบมันก็ มีอาจจะมีว่าเราได้พอเรามีเรื่องไม่สบายใจอยู่แล้วเนี่ยอ่ะเราไม่สบายใจเรื่องสุขภาพด้วยเรื่องเรื่องจิตใจตัวเองด้วยแล้วพอได้รับยาเนี่ยการลดฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงมันก็ทําให้ดิ่งกว่าเดิมคิดมากกว่าเดิมมูทสมูทสวิงมากกว่าเดิมเหมือนเป็นแบบมันมันพอกลยเป็นคนแบบเครียดอะไรเงี้ยเครียดอะไรเงี้ยล้วก็เก็บตัวแล้วก็ ตอนนั้น mm ก็ม hmm. so ีปัญหาเยอะทานข้าวไม่ลงน้ําหนักลดลง13โลภายใน3าเดือนนิดๆเองอะไรเงี้ยแล้วก็ผอมนอนไม่หลับหรืออะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างมันมันเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ก็ใช้เวลาอยู่ระยะระยะหลายเดือนอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยทุกคนตัหลังก็เริ่มขอความช่วยเหลือจากเพื่อนแล้วเพราะเพื่อนเริ่มแบบเอ๊ะเป็นอะไรอะไรเงี้ยไม่สบายใจเลยไปก็เข้ามาดูลงดูแลตอนนี้พลอยก็ก็โอเคขึ้นแล้วค่ะว่าพลอยรู้สึกว่า พอยไม่อยากแบบไม่สบายพอยไม่อยากป่วยเหมือนที่คนเห็นเหมือนที่ก่อนพอยก็เลยหันมารักตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยพยายามนอนให้เป็นเวลามากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาออกกำลังกายอะไรเงี้ยแล้วก็มีความสุขกับชีวิตอนะไรเงี้ยค่ะในเรื่องของพเราเจอเหตุการณ์เราต้องเรียนรับการไลฟสไตล์ชีวิตตัวเองยังไงบ้งต้องปรับยังไงบ้างเพื่อให้มันกลับมาสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยังพอตรงๆนะมันยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าพลอยก็คิดว่า คิดแค่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เป็นวันที่ดีกว่าแล้วอะไรเงี้ยถ้าวันนี้พลหัวเราะได้ยิ้มได้พลก็มีความสุขแล้วแล้วก็ไลฟ์สไตล์ก็คือถามว่าปรับไหมปรับแต่คงไม่ได้เปลี่ยนแล้วให้มันฝืนตัวเองคือพอยก็จะแบบเขาเรียกอะไรกินดีนอนดีออกกํลาลังกายหันมาดูแลสุขภาพนั่งสมาธิทานอาหารเสริมที่ประโยชน์ต่อร่างกายอะไรเงี้ยคืออะไรที่มีประโยชน์อะไรที่ดีพยตอนนี้แบบพลเทคหมดเลยเ mm hmm. พราะอยากให้ตัวเองแบบ กลับมาแข็งแรงในทุกเรื่องทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะในช่วงที่ยากลำบากในเวลานั้นนะครับเพื่อนๆหรือว่าคนรอบตัวยืน่นมือเข้ามาช่วยเหลืออะไรคี่พลอยบ้างคอืมพลอยเป็นคนที่แย่มากเลยล้วแบบตอนที่ช่วงที่แย่ๆพลอยเก็บตัวไงพลอยดันเก็บตัวแล้วก็แบบเหมือนแบบขังตัวเองไว้ในห้องไม่พูดอะไรเงี้ยมันเก็บเก็บตัวเองอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยจนมันอยูใ่ในจุดที่ว่าไม่ได้ละเสียอาการแล้วอ่าพอเสียอาการก็ก็ไปอยู่โรงพยาบาลแบบ อย่างที่อย่างที่ตามข่าวก็ไปอยู่โรงพยาบาลแบบจิตเวชอยู่พักหนึ่งอะไรเงี้ยแบบห้าวันกวกวันอะไรเงี้ยแล้วก็กินยาอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเวิร์กแล้วทำยังไงดีลองเปลี่ยนเปลี่ยนหมอเปลี่ยนหมอก,ก็รับยาใหม่ทีนี้ก็รับยาไปพักหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากติดยา mm hmm. เพราะว่าทานยามาเป็นเวลานานแล้วค่อนข้างเป็นแบบปีกว่าแล้วเรารสึกว่าพอยแบบมันพอ,พอเริ่มจําใครไม่ได้เริ่ม เหมือนเบลออะไรเงี้ยสมองมันไม่ฟังก์ชันไม่มีความมั่นใจแล้วเริ่มหวัดระแวงภาวะมันมีแบบหลากหลายอาการมากค่ะแล้วก็รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยพอาเลยรู้สึกว่าไม่ได้ละฉันต้องฮึบแล้วฉันต้องฮึบเพื่อตัวเองและคราวนี้แบบลองฮึบด้วยตัวเองก็คือแบบหันมานั่งสมาธิแล้วก็อ่านหนังสือดูแลตัวเองขอความช่วยเหลือจากเพื่อน,อนขอคำปรึกษาจากเพื่อนๆที่เรารักหรือคนที่เราแบบ ไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยให้เขาแบบช่วยแบบช่วยเราให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เห็นการที่ต้องถ่าตัวเองแล้วต้องไปโรงพยาบาลจิตเวทมันเกิดในช่วงเวลาไหนครับช่วงเวลาจริงจริงมันหนักจริงๆริงก็รับยามาตลอดนะคะแตหลังจากที่มันเกิดอะไรเงี้ยมันเซนซิทีฟมากแต่ว่าช่วงไปหาหมอจิตอยู่โรงพยาบาลก็ก่อนช่วงมีนานเมษาช่วงมีนานเมษาใช่ปีนี้ปีนี้ปีนี้ใช่ ก็ก็ไปหาหมออะไรยเงี้ยค่ะเจอช่วงช่วงนั้นแหละช่วงนั้นแหละช่วงนั้นแหละที่นอนไม่พอช่วงนั้นแหละที่พี่่ดูอยู่้วยตลอดเวลาใช่ใช่ช่วงนั้นแหละช่วงนั้นแหละช่วงนั้นหนักอะไรเงี้ยอืมตอนที่อยู่ในห้องอะครับคอนมยาถามมันคิดอะไรหรือว่ามันถามตัวเองว่ามันมีอะไรทำไมเราถึงไม่อยากไปเจอคนเราคิดอะไรอยู่หือเล่าคือพลอยว่าณจุดนั้นเนี่ยพลอยจมดิ่งอยู่กับความทุกข์ของตัวเองมากเกินไปแล้วก็ ไม่สามารถเอาตัวเองหลุดพ้นจากความทุกได้เหมือนแบบมันวนลูปอยู่แต่ตรงนั้นนะคะแล้วก็จะพยายามออกก็ออกไม่ได้อะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่ามันทําให้เราเหมือนแบบมุฟออนเป็นวงกลมอยู่อย่างนั้นนะ่ะพอจะพอจะแบบจะดีขึ้นก็อกลับไปคิดกลับไปเผชิญกลับไปอะไรเงี้ยมันกลายเป็นแบบเหมือนเราเดินหน้าไม่ได้จัดก,การกับความรู้สึกตัวเองไม่ได้แล้วทีนี้พอจัดก,การกับความรู้สึกตัวเองไม่ได้ไม่ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น มันก็เลยกลายเป็นว่าเราเราคิดคิดคิดสิ่งในหัววนอยู่งั้นไม่จบไม่สิ้นคือหลับก็คิดนอนไม่หลับคือแบบถืออาการแบบนอนไม่หลับอะไรเงี้ยมันม,มันหยุดไม่ได้เหมือนเสียงในหัวมันดังตลอดเวลาอะไรเงี้ยจนมันไม่ไหวแล้วจริงๆก็เลยอย่างที่บอกแม่ก็พาไปหาหมอพาไปหาหมออะไรเงี้ยคนเจอเหตุการณ์นี้แหละคนจะต้องถามตัวเองว่าทาไมจะต้องเป็นฉันต้องมีคําถามนี้ในหัวไหมก็มีคําถามนี้เหมือนกันค่ะแต่ว่าพอก็เชื่อว่าหลายคนคง คงมีประสบการณ์คล้ายๆพลอยคงมีชีวิตที่ที่แบบเกิดเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆอ่ะเ mm hmm. ชื่อว่าหลายคนก็คงประสบเหมือนเราแต่ว่าจะทํายังไงดีที่ว่าเราจะเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นให้ได้เอาเอาตัวเองมาให้เข้มแข็งให้ได้ของพลอยก็ค่อยๆเ,เป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยอาจจะเดินทางช้ากว่าคนอื่นนิดนึงอะไรเงี้ยบางคนเขาอับหายเร็วแต่พลอยใช้เวลาแบบ นานมากกว่าจะดีขึ้นแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยพร้อมแล้วก็เลยคิดว่าเออพร้อมที่จะออกมาพูดตรงนี้เพื่อแบบให้อยากให้ทุกคนแบบหันมาดูแลตัวเองหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพซึ่งมันเป็นเรื่องสําคัญมากจริงจริง<ม>ตอนตอน,อนี้ยังต้องมีรุกษาก์คุณหมอเรื่องของสุขภาพใจด้วยไงวยเนี่ ตอนนี้คือยังไม่ได้ไไยังไม่ได้ไปพบหมอแต่ว่าพอ,พอ,น,พอน้พ้ธ์สอนพเนนเรื่องอ่านหนังสือค่ะพอยชอบอ่านหนังสือแล้วก็เพื่อ,อนๆพอ,า,อานหนังสือยืมให้อ่านแล้วก็มีการพรอยชอบดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบว่าแบบ ดูนักพูดดูอะไรเงี้ยพอยก็แบบเหมือนแบบผิวใจตัวเองตอนนี้ก็มีการคุยน้องเขื่อนด้วยอยากจะไปหาน้องเขื่อนใช่น้องเขื่อนในตอนนี้อ่านหนังสือของน้องเขื่อนอยู่ด้วยค่ะก็น้องเขื่อนก็บอกพร้อมอะไรมานะอะไรเงี้ยพอยก็แบบรู้สึกเอออยากจะไปนั่งคุยอะไรเงี้ยปับทุบกับน้องเขื่อนอยู่พี่พอมีฟังเพลงไหมคะค่ะเพลงก็จะเป็นแบบเป็นแบบซาวด์ฮีลิ่งทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะก็จะฟังอะไรเงี้ยก็ดีค่ะก็ดีขึ้นบางวันก็มีอาการบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่า ทุกอย่างมันอยู่ในจุดที่ดีมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าตอนนี้เรารู้สึกไม่ดีเราก็แค่ยอมรับความจริงไปว่าเรารู้สึกไม่ดีอยู่นะ<ม>แต่เดี๋ยวอีกสี่วิข้างหน้าเนี่ยเราจะค่อยๆเสียใจน้อยลงแล้วนะเราจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ยก็คือพยายามแบบแบอกตัวเองให้ยายารู้ตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยพอมองว่ามันเป็นเรื่องเรื่องธรรมชาติมากอะค่ะเพราะเราเป็นมนุษย์มันเป็นธรรมดาที่เราต้องมีความรู้สึก มีความมีความทุกข์มีความเสียใจหรืออะไรเงี้ยแต่เพียงแค่ว่าเราต้องเอาตัวเองออกจุดนี้ให้เร็วที่สุดได้แค่ไหนเท<ม>่านั้นเองความรักในครอบครัวเพราะรักกับคนรอบข้างมันช่วยเหลือยวยาเราเยียวยาเราย่ยยายางไรบ้างคบก็จริงๆแล้วมันช่วยเยอะเลยนะคะแบบว่าความรักความรักละจากคนรอบข้างกำลังใจจากทุกๆคนอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่สามารถเยียวยาทําให้เราแบบว่าเดินหน้าไปต่อได้แล้วก็กําลังใจเนี่ยสำคัญมากเพราะว่า พลอยคิดว่าตัวพลอยเนี่ยพลอยโชคดีมากดีวยคำที่ว่าพลอยมีกําลังใจจากครอบครัวยังไม่พอมีกำลังใจจากคนเพื่อนเพื่อนในเพื่อนเพื่อนในอาชีพการงานวงการจากแฟนขับจากอะไรพลอยรู้สึกว่ากําลังใจของพลอยเยอะมากเมื่อเทียบกับคนอื่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีแล้วก็รู้สึกว่าเราพร้อมที่จะมีแรงสู้อีกครั้งหนึ่งพอยรู้สึกว่ากําลังใจที่คนรอบข้างแฟนขับเขาส่งให้เราเป็นก้อนใหญ่มากมันก้อนใหญ่จริงเพราะเขารู้สึกว่าทาไมผู้หญิงคนนี้ต้องเจอแต่ อะไรที่หนักหนักซึ่งถ้าเทียบคนอื่นแล้วก็อาจจะไม่ได้มาทีเดียวแต่เรามาพร้อมกันโดยที่ค่ะบางคนอหาทางออกไม่ได้แต่พลอก็แย่อยู่เหมือนกันม่พักหนึ่งนะแต่ว่าอืเอามันก็ค่อนข้างสาหัสสาหรับพลอยแต่ตอนนี้พลอยผ่านมาได้แล้วก็ถือว่าณวันนี้พลอยโชคดีมากๆที่พลอยแบบพลอยเริ่มยิ้มได้บ้างพลอยเริ่มแบบหาความสุขให้กับตัวเองได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าโชคดีแล้วนะอู้จะพูดยังไงคิดว่าตอนแรกก็คิดว่าตัวเองจะแบบ จะแย่แล้วว่าจะจะจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นเวลาที่เนิ่นนานเพราะสมควรที่เราอยู่ในสภาวะความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้กลับมาแล้วเราได้บอกคนที่ชื่อเชิญมาว่ายังไงบ้างว่าฉันจะใช้ชีวิตยังไงต่อไปในมุมมองนะวันนี้หรือว่ายังไงก็เคยบอกตัวเองว่าให้ใจดีกับหัวใจตัวเองหน่อยแล้วก็รักตัวเองให้มากๆเหมือนที่รักคนอื่นรักใครเคยรักใครมากแค่ไหนเนะี่ย ทำให้ต okay. ัวเองบ้างได้ไหมใช่เงียบเลยเงียบเลยคขาขค่ะ